สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
แม้ว่ายังติดใจคาไอ้คนที่มีธรรมะเยอะแต่โหดร้ายอย่างเช่น ปีศาจนโปเลียนเนี่ย มีอยู่ตอนหนึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยเขารบกับปรัสเซียเนี่ยไม่มีใครสู้เขาได้ ก็ไปเจอเจ้าชายปรัสเซียถือธง นอนตายอยู่นโปเลียนขี่รถผ่านไปนี่เอามาสร้างเป็นหนังประวัตินะขี่ม้ากลับมาเรียกลูกน้องเข้ามาดูทั้งหมดแล้วก็ชี้ไปที่ศพอันนี้บอกว่านี่คือตัวอย่างที่เรามาเข้าแถวแล้วทำความเคารพเขา จะตายแล้วยังถือธงชาติเลยสุดยอดมากอ่ะก็เข้าแถวเสร็จเอากระดุกกระดิกได้ก็บอกยังไม่ตายนี่บอกเอาไปเต็นท์พยาบาลของนโปเลียนเลย
นั่น
อ่าซึ่งมันรอดแน่การแพทย์มันสุดยอดสำหรับมันคนเดียวก็รักษามาขอโทษนะครับเรียกว่ามันเพราะว่าเพื่อความสนุกก็นี่ก็ฟื้นขึ้นมาจนกระทั่งนั้นก็จะส่งตัวกลับ ถามว่าเป็นใครอะไรอ๋อเป็นเจ้าชายบอกโอ้ดีเดี๋ยวส่งให้กลับมา แต่ขอให้เราเจอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ เพราะถ้าเจอครั้งหน้าในสนามรบอะถึงแม้เขาจะช่วยชีวิตเขาต้องฆ่านะ
นั่น
เขาต้องฆ่าไอ้นั่นก็ไปไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรก็ไป มีการเจรจาสงบศึกอีกครั้งนโปเลียนบุกมาด้วยอารมณ์โมโหมากเลยเพราะปรัสเซียมันสู้แหลกไอ้ปรัสเซียขอเจรจาสงบศึก ก็เอาเจ้าชายมาเพราะพอบอกไปเจรจากันนโปเลียนไม่มีใครกล้าไปครับท่านกลัวมันอารมณ์ไม่ดีมันฆ่าเลยเพราะว่ามึงพูดไม่ดีเพราะเวลาเจรจาสงบศึกมันต้องมีต่อรองไอ้นี่ต่อรองไม่ดีมันก็จะฆ่าเหมือนกันต่อรองไม่ดียกมาแทบไกลบอกเฮ้ยเราเจ้ากันนะมึงยกทัพกลับไปมันก็จะฆ่าดิมันหันบอกเอ้ยเอ๊ะหน้าคุ้นๆนี่หว่า
นั่น
บอกเคยเจอกันที่ไหนเนี่ยบอกท่านเคยช่วยชีวิตอ้าวคราวนี้ก็ไว้ชีวิตอีกครั้งนะ แต่ขอบอกก่อนนะว่าไอ้เจรจาสงบศึกอย่างเงี้ยที่หลังจะโดนเขาหลอกมาเพราะมันฆ่าหมดอะที่มันไม่สมน้ำสมเนื้อการเจรจาต้องสมน้ำสมเนื้อแล้วบอกว่า คงจะเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายนะ
นั่น
แล้วอย่ามาเจอกับเราในสนามรบนะคราวนี้เราจะรุนแรงและโหดร้ายกว่าที่เคยเยอะไม่ได้ขู่แต่เอาคำนี้ไปบอก
นั่น
จริงตายในสนามรบเลย เพราะว่าคราวนี้นโปเลียนไม่ไว้ทั้งนั้นคือไม่รู้ว่าเป็นคนนี้กูลุยแหลกลานเลยอะจนกระทั่งได้ชัยชนะเหมือนพูดแล้วเตือนให้รู้ว่าอย่าออกรบกับเขานะ
แต่จริงๆการรบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสมมุตินะนะ
เขาฆ่า
รบกับรักเนี่ยเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
ชัยชนะจากการรบเนี่ยที่สุดก็ไม่จีรัง
อ๋อ อืม
นโปเลียนใช่ไหมที่สุดของที่สุดก็กลายเป็น อีกแบบหนึ่ง
เนี่ย
เอ่อเพราะว่านโปเลียนก็ไม่ใช่ประสบชัยชนะทุกครั้งไป
แต่แต่ผมชื่นชมนะครับคือนโปเลียนแพ้เพราะว่าศักดิ์ศรีความเป็นทหารการรบครั้งสุดท้ายที่วอเตอร์ลูต้องหนี
ใช่
เพราะว่าพันธมิตรลุม
คือ นั่นแหละใช่ไหม
ไม่หนีไม่หนี
มันมันก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าเก่งฉกาจขนาดไหนการรบก็ไม่จีรัง
เออ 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 เออ
ความรักก็ไม่จีรังเธอจำไว้
อืม
ความรักไม่จีรังเป็นอนิจจังอนิจจาสายน้ำเปลี่ยนใจปลาการเวลาเปลี่ยนใจคนนะ
ใช่ค่ะ
การการรบก็ไม่จริงจังไม่จีรัง และอีกประการหนึ่งก็คืออะไรอะไรในโลกนี้ก็ไม่จริงจังนะ
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งเธออยู่ในแวดวงสื่อ ปรากฏว่าช่องทีวีช่องหนึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นช่องที่เสนอข่าวจากฝั่งหนึ่ง แล้วก็ต่อต้านอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม
อา <chuckles>
ปัจจุบันนี้ช่องดังกล่าวนั้นน่ะ <laughs> ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> แล้วก็เป็นที่ตำหนิติเตียนของฝั่งเดียวกันที่เคยอยู่ร่วมกันน่ะนะ
ค่ะ แล้วคนที่ประชาชนทั่ว ๆ ไปก็จะงงมากเลยนะคะว่าอ้าว
อ่า
เมื่อก่อนเขาด่าไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วทำไมตอนนี้เป็นอย่างงั้น <chuckles>
อ่า ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมอาตมารู้สึกได้เลยทีเดียวว่าอะไรอะไรเนี่ยมันไม่เที่ยง
ใช่ค่ะ
อย่าไปยึดมั่นสำคัญหมายช่องทีวีช่องดังกล่าวนั้นน่ะแต่ก่อนฝั่งเราดูกันเป็นโอ้โห
อืม
แทบจะแทบจะไม่หมุนหนีไปไหนเลยนะ แต่ทุกวันนี้
ไม่ดูแล้ว
<laughs> ก็กลับกลายเป็นช่องอีกช่องหนึ่ง
อา
ซึ่ง นำเสนอประเด็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งโดยสิ้นเชิงโดยประการทั้งปวงด้วย อาตมาถามคนข่าวที่ช่องนั้นว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้เขาบอกเรื่องสปอนเซอร์นะท่านเรื่องสปอนเซอร์
ค่ะ อืม
ใช่
เพราะว่าทีวีจะต้องอยู่ได้ด้วยสปอนเซอร์
ก็นี่ไอ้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 ช่องใหญ่ๆทั้งหลายแหละเงินเดือนไม่มีจ่ายก็เลยต้องยอมขายจิตวิญญาณไปแล้วอ่ะอ่าเอาเอาไปพงพูดได้ตังค์นี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องนี้แหละครับ
ใช่ไหม ประมาณนั้นเนี่ย
แต่ท่านอาจารย์พูดอย่างนี้ท่านอาจารย์จะยั่วผมนะรู้ป่ะ
อ่าว่า
ทำไมอะคะ?
เอ้า ก็กูโดนเขาหลอกไปแล้วครั้งที่สองพันธมิตร
อ๋อ
ครั้งหนึ่งพันธมิตรครั้งที่สองไอ้ไปกองบ้าเลยไม่อยากเอ่ยชื่อมันไปด้วยกันน่ะ
นั่น
อ่าก็ไปเจ็บไปตั้งหลายคนนะโดนตั้งหลายคนนะเออเหตุการณ์วันนั้นที่มีการสู้กันก็แทบจะขึ้นไปสู้เองเลย
อ่า นั่น
บอกอะไรกันนักหนาไปเอ้าผ่านไปไม่กี่ปีอะ ไอชิบหายมึงไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่กันนั่นเอาลูกพี่กูน้องกูที่เจ็บปฐมพงษ์เพิ่งจะเจอกันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วชุมนุมสอนรชเจอกันอย่างนี้แหละเฮ้ยบรรณวิทย์ว่าไงฝากขอระลึกถึงท่านจันทร์ด้วยนะนมัสการคอยังเอียงเลยโดนตีอ่ะ
อ่า นั่นใช่ไหม
เอ
ประมาณนั้นเลยนะ
อ เออเราไปอ่ะเออแล้วดูดิมันเป็นเออ
นี่แหละ รบกับรักเนี่ยคำว่ารบก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องรบในสนามรบอย่างเดียว แม้กระทั่งสนามการเมืองก็เป็นการรบอย่างหนึ่ง
โอ้ ใช่ค่ะ
มันมันไม่เที่ยงใช่ไหม
ที่เราเห็น โอ้ ตอนแรกก็ใส่กันใหญ่เลย เสร็จปุ๊บ อ้าว จับมือกันเฉยเลย
เเพราะฉะนั้นถ้าเธอศึกษาเรื่องภควคีตา จะมีบทบาทตอน พระกฤษณะเนี่ย ร่ายสโลกกล่อมอรชุนให้รบ เพราะว่าคนที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ไม่ใช่ใครนะเป็นญาติ
อ
เป็นืญาติของฝั่งอรชุนเลยละ
ม
เออ
แต่ปรากฏว่าอรชุนรู้สึกว่าแหมจะรบกับญาติของตัวเองเนี่ย เป็นอย่างไรไปได้
อืม
รู้สึกใจใจไม่ใจไม่พร้อมปรากฏว่ากฤษณะก็เลยกล่อมจนกระทั่งกลายเป็นภควคีตาเนี่ย
อืม
ทำให้อรชุนเนี่ยต้องรบรบเถอะอรชุนถึงแม้จะตายในสนามรบนั่นอะไรทำนองแล้วก็บรรดาญาติทั้งหลายเนี่ยพระประยุรญาติทั้งหลาย ราชวงศ์อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือจริงๆในรายละเอียดต้องการจะบอกว่าแม้จะมีความเป็นญาติกันเนี่ยแต่มันก็เป็นญาติกันชั่วขณะหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าถึงคราวจะต้องรบกันก็ไม่ใช่รบกับใครหรอกก็รบกับญาตินี่แหละ แล้วในสงครามครอบครัวจริงๆเนี่ยถามว่าใครรบกับใคร
อืม
ถ้าไม่ใช่พี่รบกับน้อง
บางอันก็พ่อกับลูกเลยใช่ไหมคะ
รบกันเลยจะเป็นจะตายเลยแล้วคนที่รบกันมากที่สุดไม่ใช่ใครเนี่ยคนใกล้ตัวที่มีความสัมพันธ์กันนั่นแหละที่รบกัน
อืม ทางสายเลือด
แต่แม้กระทั่งการเมืองปัจจุบันนี้ไอ้ที่รบรบกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาทั้งนั้นแหละ
ใช่
เป็นญาติกันมาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
บางคนเป็นลูกน้องมาใช่ไหมชิ่งออกมาเนี่ยพออยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย
อืม อืม
ต่างๆนานาเนี่ยทั้งหมดทั้ง
อรชุน อรชุนนี่ ในรามเกียรติ์คือสารถีเลยนะครับวันที่ยกรบยกรบอ่ะ
ใน ในภารตะ
เออมหาภารตยุทธ
ในมหาภารตยุทธ
เป็นคนเป็นคนนี่เลย
ใช่
สำคัญมากแพ้ชนะอยู่ที่คนบังคับม้า
เพราะฉะนั้นขอยืนยันบอกกล่าวกับพี่น้องว่าความรักและการรบไม่จีรังเป็นอนิจจังอนิจจาสายน้ำเปลี่ยนใจปลาการเวลาเปลี่ยนใจคน
เออ
ค่ะ
เหมือนอย่างเพลงไง
อืม
ความรักเหมือนโคถึกที่
อืมคึกพิโรธ
คึกพิโรธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ
จะ
อย่าไปโกรธโทษรักไม่ได้
ไปโกรธโทษรัก ไม่ได้
นั่น
อา
<laughs> นมัสการ
นมัสการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ